จะดาบของแต่งกายผู้ผลปีศาจแล้วก็ต้องล่ามาให้หมดและ24ชั่วโมงใน Blox Fruit วันนี้ผมมาทำตามความฝันในการเก็บผลปีศาจให้ครบทุกผลในเกมจะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาและจากที่ผมลบคลิปก่อนไปนั้นมีคุณผู้ฟังจะทำบ้านคอมเมนต์บอกมาว่ายังไม่ได้หาผลข่าวคอลเลคชันผลปีศาจให้ครบเลยเสือครับตามตรงครับว่าที่แรกผมก็ลืมไปแล้วนะคนเรามันก็ต้องมีลองลืมกันบ้างนะแต่ก็มาวันนี้นะผมจะหาผลปีศาจของคอลเลคชันให้ได้ซึ่งจะบอกว่าครบก็ไม่ใช่คือเอาเป็นว่าจะหาให้ได้มากที่สุดแล้วกันแล้วก็ไหนไหนพวกเราดูกันก่อนซิว่ามีผลอะไรอยู่บ้างตอนนี้เสื้อเปิด หีบครับพอเปิดออกดูก็ทำให้รู้ที่ว่าคงต้องหากันอีกเยอะพอดูเหมือนการทำผลปีศาจตื่นข้างก่อนนั้นเมื่อผมใช้ผลปีศาจสิ้นเปลืองเกินไปหน่อยทำให้มันเหลือน้อยกว่าเดิมซะอีกแล้วก็เฮ้พอมึงสังเกตว่าไอ้ Blox Fruit เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนี่วะโว้ มีภาษาไทยสักทีคนโง่อังกฤษอย่างเราจะได้อ่านรู้เรื่องแต่ความหวังในการอ่านภาษาไทยใน Blox Fruit นั้นดูเหมือนจะค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆเพราะว่าดูนี่สิ มันแปลอะไรของมันฟะตัวอย่างไอโยลูนี่ดาบโยลูมันก็ต้องเป็นดาบดำไม่ใช่เหรอทำไมมันแปลเป็นใบมีดมืดอ่ะ skill เล่นมีชื่อว่า1,000 ชิ้นเขาต้องทำไมบอกไม่รู้เลยว่านี่เป็นดาบโยลูอ่ะใจเย็นๆครับใจเย็นๆบางทีอาจจะแปลพลาดแค่อันเดียวก็ได้ไอ้นากติกอูซอมนี่ก็แปลดีอยู่นะ skill แรกบินไฟนกซึ่งก็พอใจได้แหละ skill 2ลมแรงซึ่งก็พอเข้าใจได้อยู่แหละมั้ง ส่วนไอ้พลพานนี่ก็แปลใช้ได้อยู่ถึงชื่อมันจะไทยคำอังกฤษคำแต่ก็ไม่เลวผมไม่อยากรู้ว่าอื่นเป็นยังไงจึงลองไปหีบสมบัติดูนิดหน่อยเธอเปิดดูปุ๊บก็เฮ้ ยอมรับตามตรงว่าผมไม่รู้เลยว่าอะไรมันคืออะไรอย่างเช่นเนี่ย VoIP มันคืออะไรวะผมเคยมีมาในเกมด้วยเหรอฟะแล้วก็ไอ้ดาบคู่หูเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นดาบของคู่หูของผมอ่ะซึ่งบางอันนะก็ดูมันจะแปลรู้เรื่องเข้าใจดีแต่บางอันก็ไม่ครับจะไอ้เสาแบบที่หนึ่งหรือว่าเสาแบบที่สองบอกตามตรงถ้าไม่กดเข้าไปดูนี่ผมไม่รู้เลยว่าคืออะไร ขอโทษครับอันนี้ให้เราอดขำไม่ได้จริงไอ้วิญญาณถามจริงนี่ใครตั้งชื่อฟอนั่นน่ะแล้วก็ไหนไหนบางทีเขาอาจจะแปลแค่อาวุธแย่ก็ได้ผมจะลองมาคุยกับไอ้ดูขายพอดูนิดหน่อยว่าแปลดีหรือเปล่าซึ่งพอเลื่อนเลื่อนดูไปมันก็มีอันที่ดูดีนะคือจะมีไทยคำมากินคำบ้างก็เถอะอย่างเช่นในผลน้ำแข็งเวนี่เนี่ยโซก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าไอ้ผลน้ำแข็งเนี่ยมันแปลยากตรงไหนทำไมมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยแล้วก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆแล้วผมก็มาสะดุดตากับอันนึงเข้าให้แป้งมันคือแป้งครับผมไม่ได้พาพิงใครนะผมหมายถึงในเกมอ่ะ ก็ผลมันเขียนว่าแป้งอ่ะเลยกลายเป็นภาษาใน Blox Fruit ทำให้เราก็พอผ่อนคลายสมองได้บ้างแต่ตอนนี้ผมขอ spoil ไว้ก่อนเพราะคุณจะได้เห็นการแปลประหลาดประหลาดแบบนี้อีกเยอะแล้วก็มาทำความสู่ปฏิบัติการการหาผลปีศาจของเรากันต่อดีกว่าซึ่งอย่างแรกเลยพอพูดถึงเรื่องผลปีศาจจะขายเฮียกันไปก็คงไม่ได้เสือพูดถึงผลปีศาจจะขายเฮียกันไปได้ไง ใช่นี่หนวดไงผมเดินไปหาลุงแกพอมันเกิดฟาดหัวลุงแกไปซะหนึ่งปึกแต่วันนี้ดูเหมือนเฮียแกจะรู้ใจเราว่าเราต้องการมาหาผลปีศาจที่ยังไม่มีเข้าในคอลเลกชันเฮียแกก็เลยให้ผลควันกับเรามาแล้วจากนั้นปุ๊บผมก็เอาไปยันลงไว้ใน หีบครับและปฏิบัติการการ AFK รอผลปีศาจเกิดจึงได้เริ่มซึ่งมันก็อาจจะฟังดูน่าเบื่อแต่สำหรับใครที่กำลังล่าผลปีศาจโยมฮอแนะนำให้หาเพลงฟังหรือหาหนังดูไปด้วยคุณจะได้เบื่อในระหว่างที่ AFK เอาจริงมันก็ไม่น่ามีใครบ้ามาสะสมผลปีศาจแบบผมหรอกจริงมาแต่ทำไงได้จิตวิญญาณนักสะสมมาเข้าสิงผมแล้วก็ไม่ช้าไม่นานตัดภาพไม่ที่ผลปีศาจก็เกิดเลยผมก็ไม่ชักช้าเราที่จะไปหาผลปีศาจแต่ก็ลืมไปว่าเราใช้ผลโมจิอยู่นี่วะไม่ครับไม่ใช่ผลโมจิมันคือผลแปลกต่างหากครับเอาผลไหนไปใช้ดีวะผมให้ลังเลอยู่นะว่าจะเอาผลแสงหรือผลฟีนิกซ์ดีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกผลฟีนิกซ์ครับพอต่อแปลแล้วเป็นฟีนิกซ์แล้วบินมาเท่ดีผมชอบและผลแรกที่เกิดมาในคลิปนี้นั้นที่แรกพอรู้จักระยะทางก็ดูมันจะอยู่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นแต่พอบินไปแล้วก็เอ้าไม่ใช่เหรออาจจะอยู่ที่เกาะกะโหลกก็ได้ถ้าเขาอยู่ที่เกาะกะโหลกก็เฮ้ยระยะทางแบบไกลกว่าเดิมซะอีกก็เลยบินวกกลับไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วก็ลองค้นหาดูใหม่แต่คุณเชื่อไหมระยะทางไกลๆเพียงแค่ไม่กี่เมตรแต่เด็กโง่คนนี้ก็บินหาอยู่นานตรงนู้นตรงนี้จนสุดท้ายก็เจอสักทีไม่แอบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้แล้วผลก็เป็นสีแดงด้วยแล้วพื้นก็เป็นสีแดงก็ว่าอยู่ว่าทำไมมองไม่เห็นและผลแรกที่เอาได้นั้นก็เป็นผลระเบิดจิบเข้ากระเป๋าพอเอากลับไปเก็บไว้ในหีบแต่ก็เฮ้ซ้ำอ่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีคนคอมเมนต์บอกเข้ามาคือเขาบอกว่าเราสามารถทำให้ผลปีศาจมาเก็บซ้ำสองผลได้ด้วยเพียงแค่คุณเปิดราคาขึ้นมาแล้วก็เลื่อนลงไปนิดหน่อยคือก็จะเจอนี่พวงหนึ่งเก็บผลปีศาจราคา 400 Robux แต่เราคิดในใจว่าคงไม่จำเป็นหรอกใครมันจะไม่ได้ผลซ้ำทุกทีหรอกใช่ไหมแต่คุณจำไปคำพูดตอนนี้มาเลยครับเพราะอีกไม่นานจะมีเด็กโง่คนหนึ่งคิดผิด AFK ต่อและนอกจากการ AFK เราของปีศาจแล้วนั้นก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาผลปีศาจได้ด้วยก็คือการตีโรงงานหลังจากรอของปีศาจเกิดไม่นานโรงงานนี่ก็พร้อมแหกขาให้เราเข้าไปซอยแล้วก็ซอยเข้าไปแบบถี่ๆจนกระทั่งอ๋อแตกแล้วฮะครับ ผมไปชื่อโรงงานแทนนะครับอย่าคิดอะไรเกินเลยไปไกลแล้วผลที่เราดักมาในรอบนี้คือผลสับอะไรนะผลสับผลอะไรวะอ๋อผลบากีนี่เองแหมแปลสะอาดไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ซ้ำอีกแล้วมันอาจจะบังเอิญก็ได้อาจจะบังเอิญก็ได้แล้วก็ไหนๆก็มีผลปีศาจเกิดอยู่ด้วยจะลองไปหาอีกสักหน่อยแล้วผลในรอบนี้ก็ได้ผลดอซึ่งก็ซ้ำอีกแล้วบังเอิญสามรอบมันก็เกิดขึ้นได้นะ AFK ต่อในการตีโรงงานแต่ก็เฮ้ยผลซ้ำอีกแล้วคิดไหมว่านี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะสุดท้ายเขาเติมมาเก็บผลปีศาจซ้ำจริงๆนั่นแหละใช่ทิ้งไปแบบไม่ใยดีมันก็ดูน่าเสียดายใช่ไหมผมจะทักไปหา Crystal shop สั่งซื้อ Robux นิดหน่อยแล้วก็เรียบร้อยเก็บได้2ผลแล้วฮาฟสุผลนิดหน่อยระหว่างที่เขาจะเอาผลไปเก็บในหีบผมก็สังเกตเห็นว่าโว้ ไอ้รูปภาพพวกนี้เราเปลี่ยนด้วยแฮะโอ้โหผมเกือบลืมไปเลยฮะเนี่ยว่าถ้ามีเวลาว่าเขาจะมานั่งวาดรูปซอยเขาอะไรเถื่อนนั้นด้วยนะแต่คนเรามันก็ต้องทำงานทำการน่ะเดี๋ยวว่ามีเวลาผมจะมาวาดแน่ๆคือบางทีอาจจะได้มาตีขบวนนี้กับเขาบ้างแล้วคนปีศาจของเราเกาะซ้ำอีกแล้วแต่ก็อย่างนี้ที่ผมเก็บได้2ผลผมไม่เคยชีวิตจริงมีแกพามีแฟน2คนบ้างจังแฮะเพ้อฝันน่ะถ้าคนเดียวยังไม่มีเลยในตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมาก AFK บินหาผลในระหว่างทางผมก็จะกระเซลขายของที่เป็นลูกศิษย์เก่าของผมนายๆก็ไม่ได้เจอกันนานแต่มาดูสักหน่อยเสียพัฒนาการดีขึ้นหรือยังแต่การขายของของมันก็ยังห่วยเหมือนเดิมถึงมันจะบอกว่ามันคือสี Fairy Rose แล้วใครมันจะไม่รู้ว่าสี Fairy Rose มันเป็นยังไงทำไมไม่เอาตัวอย่างมาให้ดูผมหมดมันไปพอไว้สอนวิธีถูกต้องให้ดูว่าการจะขายของมันต้องแบบนี้จะใช้ในแบน opthus เนี่ยเขาไม่ได้เรื่องการกรองแสงถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อลองใส่ดูลองใส่ดูพอแล้ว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 อย่างไรก็ไปสั่งใน Fanpage opthus เอาเองหรือว่าถ้าคิดเก๊ก็กรองแสงที่เล็กตายหลังคิดแล้วเราจะกรองแสงสีฟ้าดีแล้วยังมีความคงทนอีกด้วยดูนี่สิมาแล้วขนาดนั้นยังไม่แตกเลยแว่นนั้นไม่แตกก็จริงแต่พื้นผมมันเป็นรอยแล้วซอยหนูนี่เสร็จเพิ่มก็ไปหาผลปีศาจต่อตามเดิมผมได้เก็บไว้ในหีบอ๋อซ้ำอีกแล้วครับการหาผลใหม่ๆนะมันยากจริงๆแฮะแต่ก็ไม่เท่าการหาคนจริงใจสักคนหรอก AFK ตีโรงงานเอาผมไปเก็บไว้ในหีบขาวๆถ้าวนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆสุ่มผลบ้างในบางทีที่มีโอกาสและนี่คือผลทั้งหมดที่ผมมีอยู่ในตอนนี้คือสามารถที่คุณเห็นนะจะเป็นผลที่ซ้ำๆซะมากกว่า ผมอยากหาคนเหมือนคุณเหมือนกับที่หาผลปีศาจเหมือนกันได้บ้างจังซึ่งตอนนี้สุดทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละครับเดี๋ยวไอ้มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมผมจะตัดมาให้ดูอีกทีแล้วกันเนอะและไปๆมาผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ AFK นะฮะแล้วนี่ว่าผมจะลืมสิ่งสำคัญบางอย่างไปใช่เพราะคุมหนวดดำไงเพราะเราจากการล่ามาหลาย EP นะเราก็ยังไม่ได้สักทีแล้วก็เลยตอนนี้ AFK ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วผมจึงลองดูสักหน่อยแล้วกันแฮ่บอกตามตรงไว้ชื่อเพนี่อะผมไม่รู้เลยว่าเรือไหนเป็นเรือไหนเนี่ยดอกไม้อ๋อเรือซันนี่นี่เองโอ้โหผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษจังเลยแฮะบางทีมันก็ดูใช้ง่ายบางทีก็ใช้ยากแล้วกลับเข้าสู่วันแห่งการ AFK ครับตีเจ้าทะเลตีเรือทหารเรือผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตีเรือมันก็ได้ผลปีศาจด้วยนี่ว่าทำไมตั้งนานผมนึกไม่ได้ฟ้านะที่ผิดพลาดไปแล้วปล่อยไปเถอะซึ่งทุกอย่างอะไรต่างๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็อย่างที่เราไปนั่นแหละเพราะมันก็มีการหาผลตีโรงงานตีเจ้าทะเลตีเรือบ้างทุกอย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆและหาผลรอบนี้ผมก็แชร์ผลสปริงเข้าให้ซึ่งมันก็จะไม่มีอะไรหรอกครับถ้าไอ้คนขี้สงสัยอย่างเราแล้วไม่สงสัยอะไรแปลกๆคือไอ้ผลเวรนี่มันก็มีมาตั้งนานแล้วก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นอีกผมยังไม่เคยเห็น skill มันเลยใช่ คุณรู้ผมพูดอย่างนั้นหมายความว่าไงลองกินสิครับแหมบางทีเราจะเจอพลังที่มาซ่อนเล่นอยู่ก็ได้แต่ก่อนอื่นก่อนได้ก็ต้องเอาผลไปฟาร์มกันก่อนพอมาฟาร์มตรงนี้มันก็ได้ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเหมือนกันแฮะทางนู่นเอ่ยนี่เอ่ยผมจำได้เลยครับก่อนที่ผมจะไปโลก3นี่คือจุดฟาร์มประจำของผมเลยเพราะว่าไอ้บอสโง่พวกนี้มาตีสายโลเกียไม่เข้าใช่ที่ฟาร์มมันก็ยิ่งนึกถึงแฮะแถวๆนี้ส่วน skill แรกก็มีชื่อว่าก๊อกมันก็จะแก้ต่อยมาสปริงออกไป ก็แค่นั้นน่ะ skill ที่2มันไม่ชื่อว่า Spring Snipe มันตั้งท่าเหมือนว่ามันจะใช้เกียร์2แต่ที่ไหนได้มันเป็นการพุ่งไปด้านหน้าส่วนเรื่องความเท่เดี๋ยวผมขอไม่พูดแล้วกันครับเพราะว่าเขาไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วก็แค่อยากรู้ skill เฉยๆส่วน skill ที่3ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยมันไม่ชื่อว่าปืนใหญ่หรือดูใบไม้ผีซึ่งเราเป็นภาษาอังกฤษผมคิดว่ามันน่าจะชื่อว่า Spring Cannon แต่ที่แปลตรงตัวเลยแฮะ cannon แปลว่าปืนใหญ่สปริงแปลว่าฤดูใบไม้ผลิแหมทัศน์ชัดๆเลยมันก็เป็นเพียงแค่การกระโดดขึ้นไปแล้วก็เหยียบลงมาหานะส่วน skill ที่4มันเป็นแค่การพุ่งใช่มันก็เหมือน skill ที่2เลยครับกลับมา AFK ต่อที่เจ้าทะเลตีเรือหาผลวนอยู่งั้นซ้ำๆเรื่อยๆเพราะไอ้มีเก็บกล่องเพื่อที่จะเอาที่เสียงทวนดำบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเจ้าทะเลมันไม่ drop เลยแล้วก็ได้มาแล้วขาขาดดีซึ่งอาจจะเป็นตีนวลดำถ้าไม่ใช่ผลพานี่คงลำบากแน่ๆเพราะมึงหยิบออกมาพอก็ขับเรือไปที่เกาะเซงนวลดำแต่ระหว่างทางก็ดูมันจะมีคนอยากเข่าซีจัดอยู่นี่ก็โผล่มาให้เราตีเฉยซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อมาที่ฟูโชคดีได้ที่เซมา2อันก็ได้แต่ก็ไม่ได้ครับเฮ้ยเจ๊ว่าถึงจะดูยังไงยังไงมันก็เหมือนการเอาแท็กไปปักรูอยู่ดีอะ รูแบบรูก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนรู้กันพอมาแทงไปเสียบไว้ที่ร่องพร้อมกับซอยหนวดดำไปรัวๆแล้วก็เฮ้ยผม drop แล้วโอ้โห ของโคตรดีหลังจากความพยายามมาตั้งนานจนในที่สุดวันนี้มันก็ drop สักทีโว้โคตรเจถึงความสามารถมันจะไม่ได้โหดแล้วก็เถอะแต่เนื่องจากเราหามันมาตั้งนานจนในวันนี้ก็ได้มันมาสักทีAFK ต่อครับ คุณอาจจะให้ผมใส่ตลอดเลยนะก็ขอเหอะหน่อยเถอะอุตส่าห์หามาตั้งนานอ๋อแล้วก็อย่างที่ผมต้องแนะนำคือถ้าใครหาผู้ในโลก2แล้วเห็นระยะทางมาเกิน 3,000 เมตรเนี่ยผมขอให้คุณเดาเลยครับว่ามันต้องอยู่ที่เกาะเรือผีสิงแน่ๆและนั่นก็ไปทำบทใน24ชั่วโมงใน Blox Fruits EP นี้ซึ่งบอกตามตรงว่าเป้าหมายของเรานะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ถึงอาจจะไม่ค่อยได้ผลใหม่ๆก็เถอะแต่ก็ได้ผ้าคลุมหนวดดำมาแล้วซึ่งช่วงนี้ Blox Fruits ก็จะมาน้อยหน่อยอะนะเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตอะแต่ขอ spoil ไว้ก่อนว่าเร็วๆนี้อาจจะมีซีรีส์ใหม่ของ Blox Fruits ก็ได้เป็นแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยมาคลิปนี้ก็ขอ200ไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye